คาถามหาเสน่ห์ ใครสายมู กำลังโสด แอบชอบใครอยู่ อยากให้สมหวัง หรือคนมีคู่อยากให้ความรักราบรื่น ลองมาท่องคาถามหาเสน่ห์ กราบสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทางเรามาเอาใจสายมู ด้วยคาถามหาเสน่ห์ มีเสน่ห์อย่างเดียวไม่พอ จะต้องความรักตามมาด้วย คาถามนต์รักมหาเสน่ห์ สำหรับสวดนี้ ท่องอย่างเดียวไม่พอ ใครอยากให้เห็นผล ให้หาสิ่งของสักอย่างหนึ่ง อย่างที่อยากไปให้เขา ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้ น้ำหอม หรือขนม ขั้นตอนสำคัญคือ ท่องบทสวดนี้ใส่ลงไปเลย ท่องวนไป รับรองว่าผู้ต้องหลงบ้าง อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะคะ บทสวดมนต์ โอมนะปะโล ลันนะคุเพติ พุทธังสารติ จิตตังสมาคะมา ธัมมังสารติ จิตตังสมาคะมา สังฆังสรติ จิตตังสมาคะมา ช่วยในเรื่องเสน่ห์มัดใจ คนรัก คนรัก เพื่อให้ได้ผลที่ดี ต้องใส่สิ่งของช่อดอกไม้ น้ำหอม หรือขนมที่จะนำไปให้คนที่มอบหมายปอง คาถา ผัวรัก ผัวหลง ใครมีคู่แล้วต้องท่องบทนี้ เพราะเชื่อว่าบทนี้จะช่วยทำให้เขาคนนั้นยิ่งรักยิ่งหลง วิธีใช้งานก็ง่ายๆ แค่สวดวันละสามจบ ยังกับกินยาหลังอาหารสามมื้อ ส่วนจะท่องเวลาไหนไม่ว่ากัน ขอให้ท่องทุกวี่ทุกวัน เขาจะเลิฟเขาจะหลงคุณแน่นอน บทสวดมนต์ โอมนะจิตตัง เห็นหน้า รักสนิท ทาจับจิต ยะจับใจ ใส่ชื่อลงไป ณหลงไหล จับใจ ใส่ชื่อลงไป ให้มารัก นะโมพุทธายะ คาถามหาเสน่ห์ เจอรักแท้ คาถานี้จัดมาให้กับบรรดา คนโสด โดยเฉพาะหากกำลังจะออกไปเจอคนที่หมายปอง แต่ให้ท่องคาถานี้ใส่ลูกอมก่อน เมื่อเจอหน้ากัน ก็หยิบลูกอมเม็ดนี้มาอม เชื่อกันว่าเขาจะเกิดอาการหลงไหล และกลับมาแน่นอน บทสวดมนต์ โอมนะโมพุทธายะ พุทธัง สรติ ธัมมัง สรติ สังฆัง สรติ จิตตัง สมาเรมะ มะเอหิ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชัยยะ พหุชนา เอหิ เคล็ดลับในการสวดภาวนา สวดภาวนากับลูกอม แล้วอมขณะที่คุยกับคนที่เราแอบชอบ เชื่อกันว่าจะทำให้เขาตกหลุมรักเราขึ้นมา
สำหรับสาวๆ หนุ่มๆ ท่านไหน ที่อยากให้ความรักสมหวัง ก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ